ค่ะ ย่าเอาสุกแค่นี้นะคะย่าปิดเตาแล้วค่ะ เดี๋ยวเขาจะระอุขึ้นอีกค่ะสวัสดีค่ะวันนี้คุณย่าจะมาชวนทำไข่กระทะค่ะไข่กระทะปกติเขาเป็นของ เหมือนคนยวนคนเวียดนามแถวเลยแถวทางนู้นนะคะเขาทานกันเนาะมันก็มาผสมผสานกัน แต่ของย่าเนี่ยมันเป็นไข่กระทะอินเตอร์อินเตอร์หมายความว่ามันมีของฝรั่งรวมอยู่ด้วยเนาะของฝรั่งวันนี้ก็เป็น ย่าจะทำพัฟเพสทรีนะคะพันไส้กรอกแล้วก็กินกับไข่กระทะนะคะ เริ่มต้นด้วย เดี๋ยวเราย่าติดเตาไว้นะคะ ทอดหมูเชียงแล้วเดี๋ยวเราต้มหมู ยังไงไข่กระทะก็ต้องมีไอ้ หมูรวนนะคะรวนหมูไปในนี้ด้วยแล้วก็หมูยอนะคะแล้วก็หมูเชียงเป็นพื้นของไข่กระทะเขาเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาปิ้งไข่กันค่ะพอปิ้งไข่เสร็จแล้วเราก็ จะมาทำพัฟเพสทรีกันนะคะ ช่วงระหว่างเรารอหมูรวนนะคะรอปิ้งไข่ ย่าจะหั่นแป้งพัฟเพสทรีนะคะ แป้งเขายังแข็งอยู่เลยย่าเพิ่งเอาออกมานะคะน้ำเดือดแล้วนะคะย่าใส่ซีอิ๊วขาวไปนิดนึงเพื่อให้เขาหอม2 หยดค่ะ แล้วก็ หมูค่ะลงไปรวนเลย ใส่หมูแล้วก็ใส่หมูยอเลยค่ะ ต้มให้เขาสุกไปเลยค่ะเพราะเดี๋ยวเราก็แค่แต่งหน้าอย่างเดียว ฮอทดอกย่าผ่าไว้นะคะ เขาจะได้บานค่ะ ค่ะ แป้งพับสำเร็จรูปนะคะเดี๋ยวย่ารอให้เขาอ่อนตัวนิดนึงค่อยม้วน ยกลงแล้วย่าใส่แฮมเข้าไป1 แผ่นนะคะให้แฮมเขาสุกด้วย เสร็จแล้วเราก็ยกลงพักเขาไว้ก่อนเลยนะคะปิ้งเบคอนค่ะปุ๊บ ไวมาก แป๊บเดียวเองอ่อนละอ่ะ ไข่1ฟองค่ะย่าใส่นมไปประมาณ2ช้อนค่ะ เดี๋ยวเหลือเราไปทำไข่เจียวได้นะคะไม่เป็นไร ทาค่ะ เขาจะได้ออกมาสีเหลืองนะคะสวย ย่าโรยพาเมซานหน่อยนะคะ เขาจะได้เค็มๆนิดๆหอมๆหอมๆมากเลยค่ะ แล้วก็ใส่ต้นหอมนิดนึงติดไหมติดไหมติดไหม ค่ะย่าวอร์มเตาไว้แล้วนะคะ ย่าใช้ไฟ180 องศานะคะอบประมาณ20 นาทีค่ะ ระหว่างเรารอพับเพชรที่นะคะเราก็ พับฮอทดอกเราอะค่ะเราก็มาปิ้งไข่กระทะกันค่ะ กรมอุตุเขาบอกใกล้หน้าหนาวแล้วเนาะเผื่อเราออกเขานะซ้อมทำไว้ก่อน กลิ้งนะคะเพื่อนๆกลิ้งให้แบบเดี๋ยวเวลาเราเอาไข่ลงไปแล้วไข่เราจะไม่ติดค่ะนี่เราก็เคลือบข้างๆเขานะคะ เคลือบข้างๆไว้ก่อนไม่ต้องรอเขาไหม้นะคะใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ2 ฟอง ใส่แล้วก็ปิดค่ะ ของเรา ข้างๆเขาสุกแล้วนะคะเราต้องช่วยให้กลางสุกด้วยค่ะตะแคงค่ะ เขาจะได้สุกทั่วกันนะคะ ค่ะ ย่าเอาสุกแค่นี้นะคะย่าปิดเตาแล้วค่ะ เดี๋ยวเขาจะระอุขึ้นอีกค่ะ อันนี้เบคอนกรอบเรานะคะ เพราะเราบอกว่าอินเตอร์ ทีนี้ก็หมูแฮมหมูยอตามมาเลยค่ะ หมูแฮมค่ะ หมูยอค่ะ หมูสับค่ะ ใส่พอประมาณนะคะใส่พอน่ารับประทานใส่น้ำเข้าไปนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วสีสันของเขานะคะ ก็จะเป็น นี่ ไข่ของเราก็จะสุกพอดีนะคะ เดี๋ยวเรารอขนมปังเราออกมาค่ะ ปึ๊บพอแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะไข่กระทะย่าเป็นไงคะหน้าตาอินเตอร์ไหมคะทำไมถึงบอกว่าอินเตอร์เขาหน้าเหมือน American breakfast มีทั้งฮอทดอกแฮมแล้วก็เบคอนเบคอนกรอบนะคะ พอดีพอดิบ ฮอทดอก พัฟเพสที่เราก็น่ารับประทานนะคะ นี่เห็นไหมคะเพื่อนๆนี่ ทำทานกันดูนะคะนี่เด็กๆจะชอบมากเลยนะคะคุณย่าทำให้หลานทานหลานก็จะตื่นเต้นแล้วก็ได้ทานอาหารที่มันดูอินเตอร์ดูหน้าตาแปลกๆเหมือนเราไปทานร้านอาหารนะคะลองทำทานกันดูนะคะ ไข่กระทะอินเตอร์ค่ะฝากคลิปด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้คุณย่านะคะ กดติดตามค่ะกดไลค์และก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้คุณย่าทำคลิปต่อๆไปนะคะเดี๋ยวย่าจะพาทำ เบเกอรี่ ทำแยมทำวิธีเก็บของข้ามปี ทำทุกอย่างเลยค่ะที่คนอื่นเขาทำได้ทำอัดกระป๋องเหมือนลำไยกระป๋องเงาะกระป๋องอะไรอย่างนั้นนะคะที่เราจะเก็บข้ามปีอะค่ะเดี๋ยวย่าจะพาทำนะคะ ฝากเพจด้วยนะคะขอบคุณค่ะ